สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาครับ พบกับช่องอาจารย์จ่อย แชแนล ครับ พาเบิ่งอาจารย์ถึงอาจารย์ถึงกินยังเนาะ กินข้าวแล้วครับอาจารย์ถึงครับผม แซ่บบ่ครับผมโอ้ยมีแต่พูดหล่อๆนะทีมไร มื้อนี้ขอบคุณแมวคำนะครับเนาะ ขอบคุณมาลัยออนไลน์นะครับผมมือขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณนางหลานน้ำเลยเด้อครับเด้อ นี่ ยิ้มไร มิตรพูดและรอครับผม เตรียมระบบเรียบร้อยครับ วันนี้ มันเป็นวันขอบคุณครับนี่อาจารย์นักดนตรีก็มาแล้ว มากันแล้ว มากันแล้ว พร้อมแล้วก็บอกนะครับอาจารย์นะครับผมกินข้าวแล้วอาจารย์ กินข้าวแล้วครับ
โดมกาแฟแล้วครับ
ว้ายคือกันคือกัน <laughs> ดีดว่านี่ดีดว่า ฮะ วันหลังจะไม่ขายให้แล้วนะ <laughs> เนี่ยยืมหวี หวีเสนียดบ่เอาหวีเสนียดนะบ่
บ่งบอกอายุอีหลีเลยคนรู้จักวีเสนียด
อาจารย์ ฮะ
บ่งบอกอายุอีหลีเลยเลย คนรู้จักวีเสนียด
<laughs> ข้อยก็สามเกือบสี่สิบแล้วเนาะ
บ่ตัวอายุเท่าใด
สามสิบแปดแล้ว สองเจ็ดเกิดสอง
รุ่นเดียวกันมั้ง
อืม <laughs> มีเสนียดกับเฮานี่มาพร้อมกัน <laughs> จะไม่ตะกี้เนาะ เฮาเด้
บ่งบอก
<laughs> บอกเลยเตาคักกันว่าโอ้ย อย่าว่าฉันอย่าว่าฉัน นี่ครับ มันมา ยังเว้นครับ มางานเว้น กำลังเตรียมครับเตรียม
เราก็เวลาดู
อาจารย์นักดนตรีก็มาแล้วกำลังทานอาหารอยู่ครับ
รถไปเปิดรถได้
จังหน่อยทำการแสดงแล้ว ระบบก็ เรียบร้อยแล้วครับ พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แสงสีเสียงอลังการครับ นี่มือกลองคนหนึ่งอาจารย์อาจารย์ยังก่อนอาจารย์เทพ อาจารย์เทพมือกลอง นาแกนะครับผม นาแกมิวสิกเมืองอุบลครับ สุดยอดครับอาจารย์นักดนตรี มีแต่อาจารย์นักดนตรีครับนี่มาเป็นตากล้อง ที่กล้องแล้วครับ บรรยากาศยามแรกครับผม โอ้ นี่ครับ กินเลยก่อน
กินน้ำเลย
ครับ อาจารย์นักดนตรีก็ รับประทานอาหารอยู่ครับ เบื้องหลัง สิเริ่มเล่นประมาณทุ่มกว่าๆครับกลุ่มเปิด กลุ่มปิดประมาณ สองทุ่มฝ่า สองทุ่มกว่าๆครับ อันนี้ก็สิ วันที่ยี่สิบสองก็สิเป็นงานกรุงเทพครับ เป็นงานของวงครับ ผมบ่ได้ไปดอกคือ ถ้าไม่ไปต้องใช้เครื่องเสียง ทางกรุงเทพครับ ฝนกำลังมาครับฝนกำลังมา อาจารย์ฝนมาแล้วจะญาติฝนบ่ <laughs> โอ้มีน้ำส่วนตัวนำ น้ำเจ้าภาพได้เห็นบ่ <laughs> ขอบคุณเจ้าภาพที่เอาน้ำมาให้อาจารย์นักดนตรีนะครับ ตะเบียนฝนฝนมากนะทั้งงานตะเบียน อาจารย์มือกีตาร์พร้อมหรือเปล่าครับ กีตาร์มือเบียดพร้อมแล้วครับ เบียดเบียดมันเจียวแล้ววะ เอาเอาเอากวางไปนำอยู่หรอ ฝนกำลังมาครับผม เล็กน้อยสีไหลคุมเปิดครับ ประมาณ ทุ่มสองเนี่ย ให้แบบ ฝนกำลังมาครับฝนกำลังมา นี่ครับ แล้วก็มีซีโต้ อืมอย่าง <laughs> แตกว่าอ้าย ติดบ่ค่อยอยู่บ่ได้แหล้ว ไปแล้ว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  ไปหมดแล้ว เครื่องสายครับกีตาร์สองโตร สองตัวครับ อาจารย์นักดนตรีกำลัง ครับ ผู้เจ้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ จารจ่อย แชแนล นะครับเด้อ อาจารย์นักดนตรีก็จะพอแล้วครับผม ครับ